หลังจากเมื่อวานนี้ เชื่อว่าหลายท่านก็ได้นั่งฟังติดตามการอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเรื่องของการถือครองหุ้นสื่อคือบริษัท ไอทีวีจำกัดมหาชน
ค่ะ
ของทางนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลตอนนี้ก็เป็นประธานที่ปรึกษาพรรคใช่ไหมก็
ค่ะ
ผลปรากฏว่ามีมติ8-1 เห็นว่าการถือครองหุ้นสื่อไอทีวีของนายพิธาเนี่ยไม่ได้ขัด แล้วจะทำให้สมาชิกภาพ การเป็นสสของนายพิธาสิ้นสุดลงก็ได้กลับมาทำบทบาทการเป็นสสต่อดังนั้นวันนี้เนี่ยก็อย่างที่นายพิธาบอกไปว่าถ้า
ค่ะ
วินิจฉัยออกมาว่า ไม่ได้พ้นสมาชิกภาพความเป็นสสวันนี้กลับมาเลย
เดินหน้าต่อไม่รอแล้วนะ
วันนี้ก็มาจริงแล้วก็ หลายคนก็ถามถึงเรื่องของเครื่องแต่งกายด้วยว่าเอ๊ะ
ค่ะ
คุณพิธาแต่งตัวมาวันนี้มันมีสัญญายังไงหรือเปล่าเขาบอกเขาจะแต่งตัวให้เหมือนกับวันที่เขา โดนให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่
19 กรกฎาคม
อยากจะกลับมาในแบบชุดเดิม
ค่ะ
อ่ะไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับว่าวันนี้แต่ว่าประชุมสภาวันนี้เป็นเรื่องของการตั้งกระทู้ถามสดมันก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีช่วงโอกาสที่จะให้นายพิธาเขาได้เข้าไปพูดหรือเปล่าน่าเป็นอย่างไรนะครับบรรยากาศจากอาคารรัฐสภาก็จะมีทางคุณรสรินหนูต่อผู้สื่อของเรา
ค่ะ
ติดตามอยู่รายงานให้ทราบครับเชิญครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ค่ะสวมเนคไทเส้นเดิมเส้นเดียวกับวันที่ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมกลับมาที่สภานะคะโดยมีเพื่อนๆสสจากพรรคก้าวไกลรอต้อนรับค่ะขณะเดียวกันประโยคแรกที่นายพิธาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก็คือบอกว่าบรรยากาศวันนี้ถือเป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยค่ะ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ไม่พ้นสมาชิกภาพการเป็นสสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลนะคะจากคดีการถือครองหุ้น ไอทีวี ซึ่งช่วงนั้นนะคะที่นายพิธาต้องถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมในวันนี้ค่ะ 10:30 น.นะคะนายพิธาเดินทางมาถึงที่รัฐสภาก่อนจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะโดยเปิดเผยบอกว่าบรรยากาศวันนี้เป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยซึ่งวันนี้ใส่เนคไทเส้นเดิมเส้นเดียวกับวันที่ 19 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันที่ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยนายพิธาบอกว่าช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานั้นก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะช่วงที่ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ใช้เวลานั้นลงพื้นที่พบปะประชาชนและทำงานลงพื้นที่ร่วมกับสสของพรรคก้าวไกลค่ะขณะเดียวกันนายพิธาก็ยืนยันนะคะว่าจะไม่มีการดำเนินคดีกับผู้ที่ร้องเรียนเรื่องครอบครองหุ้นสื่อ ไอทีวี ค่ะโดยมองว่าเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วและจะโฟกัสอยู่กับปัจจุบันค่ะ
กรกฎาคมก็น่าจะ
ส่วนเรื่องของการกลับมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกลนั้นนายพิธาบอกว่าต้องผ่านในการประชุมวิสามัญใหญ่เดือนเมษายนนี้นะคะซึ่งตัวของนายพิธาเองไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งของหัวหน้าพรรคเพราะนายชัยธวัฒน์นั้นได้ทำหน้าที่ดีอยู่แล้วไปฟังเสียงของคุณพิธากันค่ะ
6 เดือนนะครับที่ ไม่ได้มีโอกาสแถลงข่าวที่สภาในบรรยากาศกับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชน นักศึกษาที่มาฝึกงานหรือว่ามาเยี่ยมสภาก็ รู้สึกยังรู้สึกว่าสภาเป็นพื้นที่ รวมตัวของ สังคมไทยของพี่น้องรู้สึกว่ามันไออุ่นที่คุ้นเคยครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากทุกคนครับยินดีที่ได้เจอทุกคน ยินดีครับยินดีทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะดูจังหวะเพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วมันก็ต้อง
อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมพรรคก้าวไกลและนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ยังต้องเหลืออีกหนึ่งคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญจะต้องวินิจฉัยนะคะในเรื่องนโยบายการหาเสียงที่มีแนวคิดในการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งจะนัดวินิจฉัยในวันที่ 31 มกราคมนี้ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีพรรคภูมิใจไทยที่ยังคงต้องรอลุ้นอีกหนึ่งคดีค่ะซึ่งเป็นคดีที่นายศรีสุวรรณจันยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินได้ยื่นคำร้องกกต.และนายทะเบียนพรรคการเมืองเพื่อให้เร่งตรวจสอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพื่อไต่สวนกรณีเงินบริจาคจากบริษัทที่เป็นนอมินีของนายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยค่ะโดยรู้หรือควรรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรา
และจุดตัดบริเวณปากทางเข้าบ้านหนองแวงน้ำจะหมดตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยค่ะ จุดตัดดังกล่าวเป็นถนนที่ประชาชนใช้สัญจรเป็นจำนวนมากส่งผลให้มีการจราจรติด ร้องเรียนต่อท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องข้าวข้าวโพดปาล์มน้ำมันมัน
72 ของพรบพรรคการเมืองหรือไม่ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะยังคงมีประเด็นเรื่องของเงินเดือนที่นายพิธาจะต้องได้รับย้อนหลังนะคะซึ่งทางสำนักงานเลขาสภาบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการเรื่องของเงินเดือนที่นายพิธาถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปประมาณ6เดือนคืนให้นะคะแต่ก็ยังคงมีประเด็นค่ะว่านายพิธานั้นจะได้รับเงินเดือนย้อนหลังคืนเมื่อไหร่นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่อาคารรัฐสภาค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณรสริน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ